ปรึกษาพิเศษกองทัพบกผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกติดตามการดำเนินงานศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 และโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 มณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกฤษศรีวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครพลเอกจิรเดชกมลเพชรที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองทัพบกและคณะติดตามการคืบหน้าความคืบหน้าของศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 และโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 โดยมีพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 ให้การต้อนรับ ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 2 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 มีความมุ่งมั่นยึดถือและน้อมนำพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดและพระบรมราโชบายโครงการจิตอาสาพระราชทานเป็นหลักชัยในการปฏิบัติงานและการขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาให้เกิดความรักความสามัคคีมีความสำนึกสาธารณะและมีความเสียสละเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขของปวงชนชาวไทย ซึ่งการดำเนินงานในปี 2563 มีส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ 20 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 1 ประจำปี 2563 ไปแล้วจำนวน 204 ราย จากนั้นคณะได้ไปตรวจเยี่ยมโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 29 ซึ่งจะเป็นสถานที่เรียนรู้วิถีชุมชนและฐานการเรียนรู้แก้ปัญหาภูมิสังคมเป็นศูนย์การศึกษาเรียนรู้การบริหารจัดการดินและน้ำของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 เป็นที่พักผ่อนและแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อสร้างความสามัคคีและความเข้มแข็งในชุมชนของประชาชนในพื้นที่โดยรอบและจังหวัดใกล้เคียงต่อไป